สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง Best Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาสอนแบบจับมือทำเลยนะฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่สมัคร Metamask ยันโอนไป บี เอ็น บี แล้วก็จนยันซื้อเหรียญเดี๋ยวผมจะสาธิตโดยการ ซื้อเหรียญ ซี ซี Car นะครับผม มาเลย โอเคสักครู่นะฮะอันนี้เราเข้ามาหน้า Google แล้วใช่ไหมก็คือเราก็ล็อกอินตรง Google ให้มันเรียบร้อยเลยนะครับผม แล้วก็พิมพ์ว่า Metamask อ่าพิมพ์เข้าไป Metamask นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม อ่า แล้วก็กดติดตั้ง Metamask for Chrome ก็กดไปเลย แล้วก็เพิ่มใน Chrome นะครับ ก็กด Add Session โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค กด get start อันนี้มันเหมือนกับว่า no ก็คือเหมือนกับว่าเราอ่ะมีมีรหัสสิบสองคำอยู่แล้วอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะ ถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็กดไปเลย เข้ามาตรงนี้ ถ้าเกิดเรามีอยู่แล้ว เราก็กรอกรหัสสองคำตรงนี้ไป อันนี้สำหรับคนที่เคยมีรหัสอยู่แล้วนะครับผมเป็น keyword สำคัญอ่ะ รหัสตัวนี้สำคัญมากนะครับ พยายามอย่าจดไว้ในกระดาษ เอ้ย พยายามอย่าอย่าเก็บไว้ในพวกไฟล์รูปภาพ หรือว่าในเครื่องหรือว่าใน Word อย่าทำนะ แนะนำว่าให้จดไว้ในกระดาษจะค่อนข้างจะปลอดภัยกว่า โอเคนะครับผม อ่า โอเค ขอย้อนกลับไปก่อน อันนี้เป็นเหมือนกับว่าเราเพิ่งเริ่มนะฮะ เพิ่งเริ่มเนาะ เราก็กดเข้าไป กดเข้าไปเลย แล้วก็ อันนี้เป็นรหัสผ่านแบบว่า ในการที่เรา จะล็อกอินของ Metamask แต่ว่ามันคนละส่วนของ ที่ว่าเป็น keyword สิบสองคำนะครับ ไอไอตัวนั้นเอาไว้สำหรับแบบว่า ถ้าเกิดเราย้ายเครื่องอย่างเงี้ย ย้ายโคมหรือว่าย้ายพวกเว็บไซต์ในการเชื่อมต่อ Metamask เนี่ย เขาจะให้กรอกรหัสตรงนั้น พยายามอย่าหายนะฮะ ห้ามหายเด็ดขาดเลย อันนี้ อันนี้ผมก็จะตั้งแบบสมมติไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าของผมมีอยู่แล้ว อันนี้คือผมยอมสมัครใหม่ให้ ดูกันเลยนะครับผม โอเค เราก็กรอกให้มันตรงกันนะครับ พอเรา เราเลือกที่จะดูก็ได้ไม่รู้แต่ผมเน็กไปเลยครับผม อันนี้ฮะ เห็นไหม keyword สิบสองคำเนี่ย พยายามที่จะแบบว่า จดไว้ในกระดาษจะปลอดภัยที่สุดนะครับผม อย่าพยายามจะก๊อปนะฮะก๊อปบังไม่ได้เลยครับ ไม่เอาฮะเผื่อแบบว่าวันหนึ่งเราโดนแฮ็กขึ้นมาอย่างเงี้ย โอเคนะฮะเราก็กด next ไป หลังจากที่เราได้แบบว่ากด ได้จดเรียบร้อยแล้วเราก็มากดเข้าตรงนี้เลยแล้วเราก็กรอก กรอกรหัสที่เราจดไว้อะตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงแรกเขาจะให้แบบเรียงกันนะฮะ ลำดับต้องถูกต้องด้วยนะครับผม ผมขอใส่ของผมแป๊บนึง เอาใหม่นะครับผมเรียงผิด หลังจากเรากดเรียบร้อยใช่ไหมเราเรียงเสร็จเรียบร้อยเราก็กด confirm ไปเลยนะครับผมเรากด I'm done ไปเลยอ่าโอเคตรงนี้เราเรามี MetaMask แล้วนะครับผม อ่าอันนี้คือตอนแรกๆทุกคนจะพังตรงนี้แน่นอนเพราะว่าผมก็เคยพลาดตรงนี้คือเหมือนว่าผมเติมตังเข้ามาใช่ไหมแล้วแล้วมันไม่เข้า ทำไมโอนเข้ามาปุ๊บทำไมมันถึงไม่เข้า MetaMask จริงๆมันเข้าอยู่นะครับ แค่เราต้องไปเปลี่ยนตรงที่ เราเข้ามาตรงนี้ ก่อนอื่นนะครับเราต้องปักหมุดตัวนี้ก่อนเพื่อที่จะเข้าถึงการใช้งานได้ง่ายนะครับผมตรงนี้นะมันก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้ แนะนำว่าให้โอนโดยการใช้เหรียญ บี เอ็น บี นะครับโดยการที่ว่าเราเข้าไปตรงที่ Google ก่อนนะครับ search คำว่า Binance Smart Chain Binance Smart Chain Network นะครับผม Network Name พอเรากดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีให้เราเนี่ยฮะเป็นเป็นการเพิ่ม บี เอ็น บี นะครับ เอางี้ดีกว่า อ่า เอาแบบนี้แล้วกัน แล้วพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วใช่ปะมันก็จะให้เรากรอกตรงนี้เลย เราก็กรอกไปเลยครับผม name ชื่ออะไร ถ้าเกิดเราทำตรงนี้นะ สักครู่นะครับผม เราก็มากด custom ก่อนนะฮะ อาร์ พี ซี name ก็คือตรงนี้ อันแรกที่เราก๊อปมา แล้วก็เว็บไซต์ก็คือตรงนี้ ก็คือตรงนี้เลย เราก็เรียงมาเรื่อยๆครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับผม โอเค ไอ ดี แล้วก็กรอกให้มันตรงครับ ตรงตามที่เขาลงไว้ อ่า พอเรากรอกมาเรื่อย โอเค เราก็กด save นะครับ โอเค มันก็จะเป็น บี เอ็น บี แล้ว เห็นไหมครับ อ่า พอเรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วใช่ไหมฮะ เราก็ โอเค ยังอัดอยู่ กังวลครับผม กังวล อันนี้คือผมจะข้ามขั้นตอนการสมัครของ บี เอ็น บี นะครับ เอ้ย ผมจะข้ามขั้นตอนการสมัคร Binance นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายเลย ให้เพื่อนๆลองศึกษาใน YouTube เพิ่มเติมนะ แล้วว่าผมจะลองอธิบายคร่าวๆให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าในตัวหลักผมก่อน สักครู่ สักครู่แล้วก็กดเข้าไปตรง Binance นะ Binance นะครับ มาตรงนี้เลยดีกว่า จะง่ายกว่าเยอะ เข้า Binance นะครับผมเข้าไปอันแรกเลย อันนี้คือผมล็อกอินไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมออกไว้ให้ก่อน ออกไปวะ ไม่ค่อยได้ออกครับผม โอเค ล็อกเอาท์นะฮะ โอเค พอเรามาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมมันก็จะเขียนว่าล็อกอิน เราก็กดเข้าไป ก็ใส่รหัสเราตรงนี้ไปเลย กรอกรหัสเสร็จปุ๊บเหมือนมันให้กรอกใหม่ โอเค มันก็จะส่ง ส่ง ส่งรหัสการเข้าใช้งานมาที่ทางข้อความจากเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้นะครับผม โอเค พอเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อันนี้จะมาถึงขั้นตอนการการเติมเงินเข้านะฮะ สมมุตินะครับ เราเข้ามาตรงเอาใหม่เอาใหม่ สมมุติว่าเราเราอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับ เราเข้ามาตรงอันนี้ wallet และ export กดเข้าไป deposit and withdraw ตรงนี้ฮะ กดเข้าไปเลย ผมก็ไม่ค่อยเก่งจริงนะครับผม พอเข้าใจนิดๆหน่อยๆโอเค พอเรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมเราเข้าไปตรงนี้ Funding เข้าไปตรง Funding ใช่ไหมครับ แล้วก็กด มาเลือกหา เอ่อ สักครู่นะฮะ buy sell แล้วก็กด buy sell ก่อนเนาะ เราคือเราจะซื้อ บี เอ็น บี โดยตรงเลยนะครับผม โดยการ เข้าไปที่ บี เอ็น บี เนาะ กดตรง buy ก่อนนะครับ แล้วก็ไปคลิก บี เอ็น บี แล้วก็ให้เปลี่ยนตรงนี้แบบให้เป็นไทยบาทนะฮะ พิมพ์ไทยบาทไป ที เอช บี ไทยบาท มันก็จะเป็นค่าเงินไทย โอเค เช่นตอนเนี้ยราคา บี เอ็น บี พุ่งไป หมื่นเก้า โดยการตรงนี้จะมีข้อเสี่ยงตรงที่ว่า ไอการที่เราจะโอนจะโอนเงินให้เขา คือเหมือนกับว่าในการของ พี ทู พี เนี่ยฮะ มันเป็นการเหมือนกับว่าเราอะโอนเงินให้ทางตัวกลาง ก็คือเขารับแลกเหรียญ แต่ว่าก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อาจจะไม่ถึงนะ ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็จะหักไป โดยการที่เราจะเลือกร้านค้าเนี่ย เราควรจะเลือกตัวที่มันเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง เช่น เก้าแปดเก้าเก้าจุดเก้า เนี่ย แล้วก็ตรวจเช็คดูก่อนนะ บางคนมันจะมีหลงผิดแบบว่าราคามันแบบว่า คือแบบมันมันถูกมากอะถ้าเอาจริงคือมันจะไล่เลี่ยกันต่างกันไม่เกินห้าสิบบาท ประมาณนี้นะครับ ให้สังเกตดูดีๆด้วยนะฮะ เราเราดูตรงค่าเปอร์เซ็นต์ออเดอร์ที่จะสำสำเร็จเนี้ย อ่ะ เช่นเช่นผมเลือกเจ้านี้นะครับ ผมเลือกเจ้านี้เนาะ ผมว่าผมคือผมจะฝากแค่สองร้อยมีตังค์แค่นี้ครับอ่าแต่ผมเลือกเจ้านี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าก็คือไอตัว limit นี้คือแบบขั้นต่ำนะครับ อันนี้คือหนึ่งร้อยถึงสองพัน ถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็เป็นห้าพันถึงสามแสนบาท ในการซื้อขายแต่ละครั้ง ผมก็จะเลือกก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมเลือกเจ้านี้แล้วกันนะฮะ ผมก็กด buy บี เอ็น บี เลย แล้วเราเลือกจะเติมเท่าไหร่ฮะ ผมก็จะเติมห้าร้อยเนาะ ผมก็เลือกไปห้าร้อย เราก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง เรากด buy บี เอ็น บี โอเค มันจะขึ้นอันนี้แล้วมันก็จะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งเพื่อที่เราคุยกับพ่อค้านะครับ โอเค มันก็จะมีหน้านี้เข้ามานะผม พอเราแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็แบบทักสวัสดีเขาก่อน ทักทายว่าเขายังอยู่ไหม สักครู่อะสักครู่ ไม่สมแบบ โอเคครับเหมือน network มันก็เสถียรมาเนี่ย อันโอเคมันปกติแล้วเน็ตผมอาจจะไม่ดี เดี๋ยวรอให้เขาตอบมาก่อนโอเคครับถ้าเกิดเขาตอบว่าพร้อมใช่ไหมอันนี้คือคือเลขบัญชีนะครับผม อันนี้เลขบัญชีนะ แล้วก็ใส่เลขบัญชีเข้าไปเลย เราก็กรอกเลขบัญชีเข้าไป ของ ไทยพาณิชย์เนาะ สี่สองสอง แล้วก็ใส่จำนวนยอด เออชื่อณัฐพงศ์ซึ่งตรงนะครับผม โอเคผมโอนเรียบร้อย โอนผ่านโทรศัพท์เนาะ แต่ว่าเขาให้แนบสลิปด้วยนะครับ ผมมันนี้ก่อน ผมส่งสลิปมาให้อีกคนหนึ่งเพื่อที่ผมจะได้ save โอเคนี่คือสลิปที่เราโอนไปหาเขานะครับเมื่อกี้ก็ save ไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปเลยเอาที่มันใกล้ๆเราอ่ะ อ่าพอเรา save เสร็จมาแล้วนะเราก็มาตรงหน้านี้เราก็กด อะไรเนี่ย ตรงนี้นะฮะเหมือนกับว่า เราโอนแล้วอ่ะเออเราโอนไปแล้วเราก็กดถัดไป ตรงนี้เราโอเค confirm เรียบร้อยแล้วเราก็ส่งสลิปที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ อ่านไม่ค่อยออกนะครับขออภัยด้วย โอเคเราส่งให้เขาแล้ว แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะโอนตังค์ให้แล้วเขาแล้วเขาก็จะเติมตังค์ให้เราครับผม ภายในสิบห้านาทีนะครับไม่เกินนี้ถ้าเกิดมันมีปัญหาแล้วก็สามารถกดรอเลื่อนได้เลย รอสักครู่ เจ้าไม่ช้า ปกติแป๊บเดียวนะ จะเจอแจ็คพอตเลยตัว คือคือเราสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราแบบไม่ค่อยเข้าใจ ตรงกันนะครับ ชื่อ เลขที่บัญชีตรงกันเรียบร้อย ทำไมช้าจังเลย โอเคนะครับเป็นการโอนเรียบร้อยแล้ว เป็นการโอนเรียบร้อยก็คือเขาโอนเข้ามาให้เราแล้วใช่ไหม เราเช็คตรงไหนเราก็กดเข้าไป transfer to spot ป่ะ ผมก็ไม่ค่อยอ่านออกนะฮะกดเข้าไปนะ ก็ไปเช็คว่าเงินห้าร้อยมันเข้าไหม เนี่ยครับผม เราเติมห้าร้อยนะครับแต่ว่ามันจะโดนค่าธรรมเนียมไปสิบเก้าบาท ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเค พอเรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วใช่ป่ะครับเราจะย้ายเงินจาก บี เอ็น บี ตัวเนี้ย ไปเป็น ไปเป็นก็คือให้มันโอนเข้ามาตรงนี้นะครับ โดยการที่ แป๊บอันนี้คือเป็นเลขกระเป๋านะครับผมเรากดคัดลอกตรงนี้กดไปทีหนึ่ง แล้วเราก็ ไปกดเฮ้ยแป๊บนึงนะฮะเอาใหม่ก่อน คือตังมันอยู่ใน funding ใช่ป่ะครับ คือตังมันต้องมาอยู่ตรง spot ตรงเนี้ย โดยการเรากดเข้า transfer นะฮะ กด transfer แล้วก็สลับกันนะฮะ funding เดิมมัน fiat funding fiat and funding เอ้ย fiat and spot ไปไป funding นะฮะเราก็กดสลับ ให้มันจาก funding ไป spot นะฮะ เลือกค่าเงินก็คือ บี เอ็น บี ก็ขึ้นมา เน็ตผมเป็นไรวะ เอาใหม่โอเคก็กด transfer เนาะ สลับ แล้วก็หา บี เอ็น บี กดไปเลย พิมพ์ บี เอ็น บี ไปนะอันนี้มันก็จะเป็นที่เราเติมเนาะ ก็กด max ให้มันเต็มไปเลยกด confirm โอเค ตังก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ spot โอเคนะครับผม พอเราได้เลขกระเป๋า อ่ะ เรากดมาตรงนี้ใช่ไหมครับผม เราได้เลขกระเป๋ามาแล้ว เราก็ copy มา copy แล้วก็มากด withdraw withdraw แล้วก็กด address เลือกตรง address นะครับ แล้วก็วางตรงเลขกระเป๋าที่เรามา โอเค ให้มันโอนผ่าน Binance Smart Chain บี อี ยี่สิบ นะครับผมค่อนข้างจะค่าเติมเงินถูก โอเค แล้วก็กด max เต็มเลย เราก็กดดูว่า เราก็มาเช็คดูดีครับว่าเลขกระเป๋านี่มันถูกต้องไหมอย่างเงี้ย โอเค ถูกต้องนะครับแปดหนึ่งหนึ่งสองโอเค เราก็กด withdraw นะครับผมอืม โอเค แล้วอันนี้มันก็จะเป็น ไอตัวรหัส รหัสมันจะส่งเข้าทางโทรศัพท์นะครับแป๊บแล้วก็ไอตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าของของ เอส ทู เอ ครับผม คือเพิ่ม Google Authenticator อะไรเนี่ยนะฮะ ผมอ่านไม่ค่อยออกเนาะ มันก็จะเป็นรหัส รหัส รหัสมันจะ refresh ทุกสิบวินาที ก็คือรหัสจะไม่ซ้ำกันแน่นอน ถึงแม้ว่าทุกคนจะเห็นรหัสผม ยังไงทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ารหัสมันจะ refresh ทุกสิบนาที ครับผม แล้วก็กด submit เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ โอเค เรากดถอนไปแล้วใช่ป่ะครับ เราก็กด complete เลย โอเค ตอนนี้มันก็กำลังจะโอนภายในยี่ภายในสิบสองชั่วโมงโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ อ่า โห รอนานมาก โอเค ดูดิว่ามันได้ยัง โอเคนะ ไอยอดที่เราเติมไปห้าร้อยแกยอด ยอด เอ้ย มัน complete แล้วนะ complete ก็คือแบบว่าสำเร็จแล้ว อ่า โอเค แล้วก็มาเช็คในตัว MetaMask เราเนี่ยครับ ยอดตรงกันเป๊ะ นี่เลย เช็คง่ายๆเลย นะ ยอดตรงนะ โอนจาก บี เอ็น บี แล้วก็มา MetaMask โอเคนะครับ พอเรามีตรงนี้แล้วใช่ไหม เราก็ไปตรง เรามี บี เอ็น บี แล้ว เราก็ไปเพิ่มเหรียญก่อน ซึ่งเกมอ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่าโอเค เอาแค่เดี๋ยวเอา CryptoCars ก่อนนะครับ เราเข้าไปตรง อันนี้ดีกว่าเอาเพื่อความชัวร์เลยเนาะ พอเราอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเราโอนเข้ามาปุ๊บมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับจำนวนเงินที่เราถือไว้เป็น บี เอ็น บี แล้วก็กดไปอีกหน้าหนึ่ง ค้นหาคำว่า Coin Market Cap โอเค กดอันแรกเลย โอเคมันก็จะมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมมันก็จะมีพวกเหรียญต่างๆเยอะเลยครับผม แล้วก็กด เราก็จะไปหา C ไอคลิปไอ CryptoCars ใช่ไหมครับอักษรย่อมันคือ ซี ซี Car นะครับผมเราก็พิมพ์ไปเลย โอเคมันขึ้นแล้วเราก็กดเข้าไป อ่าถ้าเกิดเห็นแบบนี้มันเป็นค่าเงิน ยู เอส นะฮะเราก็มาพิมพ์ตรงนี้ ยู เอส แล้วก็พิมพ์เป็น ที เอช บี ไทยบาท ก็จะเป็นยี่สิบสามบาทราคาตอนนี้ยี่สิบสามบาทนะครับผม แล้วก็ในขั้นตอนตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราเอาออกก่อนเนาะเพราะว่าเราจะไปเข้าตรงนี้แทน สะดวกกว่าอ่า ซึ่งเราอยากรู้ใช่ไหมว่าเรามีเหรียญเหรียญมันไหมอย่างเงี้ย เราก็กดมาเพิ่มตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ copy address กดเข้าไปแล้วเราก็เข้าตรง MetaMask แล้วก็กด import token แล้วก็กดวาง มันก็จะขึ้น ซี ซี อาร์ นะครับผม โอเคเราก็กดเข้าไปนะครับ อ่ากดเข้ามาแล้ว เหรียญก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่มีเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เติม ถ้าเกิดจะให้มันเปลี่ยนรูปอ่ะเป็นแบบเป็นเป็นรถเลยมันทำได้นะครับกดตรงนี้ add to MetaMask เข้าไป กดสี่ติดสี่รูป โอเคกดอีกครั้งหนึ่ง กดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ อืมมันก็จะเป็นเห็นไหมก็จะเป็นเปลี่ยนเป็น ดี จี ขาเรียบร้อย อ่าเหรียญตรงนี้เราจะได้จากตรงไหน คือตัว บี เอ บี นี้มันจะเป็นพวกค่าแก๊สนะครับผมคือก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยค่าธรรมเนียม มันมันคือค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่ควรให้เหลือศูนย์นะฮะ ถ้าเกิดอย่างต่ำก็คือเก็บไว้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างต่ำเลยอ่าเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการ swap swap เหรียญก็คือโดยการใช้ ผ่าน Pancake Swap เอ้ย Pancake Swap เออโทษทีครับผม อ่าแล้วก็กดเข้าไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะ ตัวนี้แหละ Pancake Swap อ่ากดเข้าไปอันแรกกด Home นะฮะ ดูดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างเอ๊ะแปลก ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาลิงก์ที่ผมมีอยู่แล้วดีกว่า นี่นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ให้ PancakeSwap แบบนี้เลยนะครับผม Copy ไปเลย ชัวร์กว่าสำหรับผม โอเคแล้วพอเรามาถึงหน้านี้แล้วก็ Connect Wallet กด Metamask Metamask เออ กด Next ไปเลยมันเป็นการเช็คอินนะฮะ Connect ไป โอเคมันก็จะเช็คอิน อันนี้คือ มันก็จะเชื่อมต่อกับกระเป๋าที่เรามีนะครับผมอันนี้คือเป็นการสาธิตแบบไม่มี Hard Wallet นะครับเป็นเป็นพวก Hardware Wallet อ่ะถ้าเกิดเป็น Hardware Wallet มันก็จะปลอดภัยตรงนี้ครับผม ก็ต้องไปหาซื้อเอานะประมาณ สามพัน บาท โอเค แล้วก็ใส่หมดเนาะใส่หมดไปก่อน หายไปครับเขาก็จะให้เราหักไว้ คือ มันได้แค่นี้ครับผม มันได้แค่นี้ จริงๆเรามี ศูนย์จุดสองห้า เนาะ แต่ว่าเขาให้เราแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เพราะว่าเขาจะเก็บไว้เป็นค่าธรรมเนียมแต่ละรอบในการที่เราจะเราจะแปลงเหรียญนะ ซี ซี Car แต่ว่าวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเราเข้าไปตรง CoinMarketCap เราก็ copy ตรงนี้ดีกว่าอันนี้คือจะปลอดภัยที่สุด ช่วงนี้ต้องระวังนะครับผมแล้วก็เอามาวางตรงนี้ฮะ copy แล้วก็มาวาง import เข้าไป stand กด import ไปอีกเลย รอแป๊บหนึ่ง โอเคพอมันกดขึ้นมาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ คือผมมี มันสามารถเคลมได้ เอ้ยมันสามารถ swap ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า เป็นได้แค่สิบ สิบเอ็ด ซี คา นะครับผม โอเคกดกด swap ไปเลย กด swap รอแป๊บอันนี้มันก็จะให้เราเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณห้า หก ห้า หกบาทประมาณนี้กด confirm ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ ตามจำนวนเงินโอเครอแป๊บนึง กดไปแล้ว แล้วก็มาดูตรงนี้นี้อันนี้เป็นสถานะนะครับ pending แปลว่ากำลังดำเนินการนะครับรอไปก่อน ช่วงนี้ระบบไอ้ บี เอส ซี Binance Smart Chain Chain เนี่ยมันชอบมีปัญหาตอนดึกๆครับผม ช่วงเวลาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม โอเคพอแปลงเหรียญเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นตรงนี้เห็นไหม มันก็จะเป็น สิบสอง ซี คา เนาะเหรียญก็จะมาอยู่ตรงนี้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา ทำการ สอน การเติมตังเข้า ซี ซี คา นะครับ มันก็มีประมาณนี้ครับมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเลย แต่ผมจะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำการสอนวิธีการเราฝากเงินเนี่ยเข้า ซี ซี คา นะครับผม โอเค มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะสอบถามได้นะครับผม สวัสดีครับ